ต้นยางกรีดได้กี่ปีถึงจะหมดน้ำยาง คุณพี่ทิศวันละนิดถามเข้ามานะครับ เป็นเพื่อนทางสปปลาวนะครับ ขอถามแด เราสามารถกรีดยางได้จักปี น้ำยางจังจะเบิด คืออย่างนี้นะครับ ที่จริงเนี่ยน้ำยางเนี่ยนะครับ อ่ามันไม่มีวันหมดครับ น้ำยางไม่มีวันหมดครับตราบไหนที่ยังมีน้ำและมีอาหารนะครับ มีน้ำมีอาหารมีคาร์บอนไดออกไซด์มีออกซิเจนครับเขาจะสร้างน้ำยางขึ้นมาใหม่อยู่ตลอดเวลาครับ เพราะนั้นนะครับเราสังเกตดูนะครับอ่ายางกี่ปีหมดน้ำยางนะครับ เราสังเกตดูได้เลยครับ บางสวนนะครับ หมดตั้งแต่อายุสิบปี สิบห้าปีหมดก็มีครับ เพราะมันขาดอะไรครับ มันขาดน้ำมันขาดอาหารนะครับ แต่ถ้ายางที่ได้น้ำได้อาหารอยู่ตลอดนะครับ กี่ปีก็มีน้ำยางครับ กี่ปีก็ยังมีอยู่นะครับกำหนดกรีดของกยทนะครับ ก็จะบอกว่านะครับ ยางต้นหนึ่งนะครับ ก็จะกรีดได้อยู่ที่ สิบหก ปีถึง ยี่สิบสอง ปีนะครับ ไม่เกิน ยี่สิบห้า ปีนะครับ ถ้าแบ่งตามอ่ากยทกำหนดนะครับ แบ่งครึ่งนะครับ แบ่งครึ่งต้น หรือว่าแบ่งสามหน้านะครับ ก็จะกรีดได้ประมาณนี้นะครับ ไม่เกิน ยี่สิบห้า ปีนะครับ แต่ก็มีอ่าของเอกชนนะครับ บางท่านนะครับก็ บางคนนะครับก็แบ่งออกหลายหน้ากว่านั้นอีกนะครับ แบ่งแบ่งสี่นะครับ แบ่งสี่หน้าอย่างนี้นะครับ ต้นยางเขาอาจจะโตนะครับ ต้นต้นยางโตนะครับ ก็สามารถกรีดได้ถึง สี่สิบห้าสิบ ปีนะครับ ก็ อ่ายังไม่ได้โค่นก็มีนะครับ อันนี้นะครับเย็นน้ำยางจะหมดกี่ปีนะครับ มันขึ้นอยู่กับ พฤติกรรมการดูแลรักษานะครับ พฤติกรรมการกรีดนะครับ ดูแลเรื่องอาหาร ดูแลเรื่องโรคภัยไข้เจ็บอย่างเงี้ยนะครับ มันจะเป็นตัวบ่งบอกครับว่ายางจะอยู่ได้นานกี่ปีนะครับ ยางจะ ให้น้ำยางนานเท่าไหร่นะครับ เพราะนั้นนะครับมันขึ้นอยู่กับพฤติกรรมการดูแลของเราด้วยนะครับ เพื่อนๆมีปัญหาในการทำสวนยางพาราคอมเมนต์มาครับ เดี๋ยวกับผมจะมาช่วยตอบให้นะครับ